อย่าทำหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ฝันเหมือนจริงมาก โอ้ แม่จะเป็นอะไรไหม จะฝันไปแสดงว่าแม่ไปทำงานใช่ไหมโอ้ยเอาไงดีลองค่อยๆลงไปดูข้างล่างดีกว่า โอ้ยแอบดูดิ ยังอยู่ไหม ชุบชุบชุบโอ้ยนั่นไง ป้ากับพี่สาวก็อยู่ในครัวนี่นะเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย แม่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว เอางี้ละกันลองไปคุยดูเฮ้ยกลัวฝันจะกลายเป็นจริงจังเลยเฮ้ย เอาไงดีเอาวะไปวะ มาเยอะโอ้
ก็เดี๋ยวเอาฮะ
ย
หืม
ฮะอืม
เด็กเด็กน้อยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
นั่นสิเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมวิ่งลงมาหน้าตาตกใจเหลือเกิน
หรือว่าปวดหัวหรือว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
นี่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย ไหนไหนไหนพี่ขอดูหน่อยสิ
เออจริงแล้ว นี่คือ พี่สาวกับป้าตัวจริงแล้ว
เออ
ตัวจริงไหมเนี่ย
น้องน้องสาวของพี่ เกิดอะไรขึ้น
พี่สาวของหนู พี่หนูฝันไม่ดีเลย
โอนโอโอนนะฝันว่าอะไรล่ะไหนเล่ามาให้พี่ฟังหน่อยสิ
หนูฝันว่า คือว่า
ฝันว่าอะไรนะเดี๋ยวป้าจะได้ไปดูเลขเด็ดสักหน่อยดีกว่าช่วงนี้ช่วงนี้
เอ้ยแม่เอาอีกแล้วนะ
อะไรอะไรเนี่ย
นี่แหละป้ากับพี่สาวจะจริงใจเฮ้
อืม เฮ้อถ้าหัวเราหัวเราะได้แบบนี้พี่ก็ดีใจแหละ
<chuckles>
พี่สาวรักนะรักนะ รักนะ
เหมือนกันนะ
<chuckles>
เออจริงด้วยแล้วคุณแม่หนูอะคะ
อ๋อ
อ๋อ แม่ของน้องไปทำงานแล้วละจ้ะ แม่เขาเลยให้พี่กับแม่มาช่วยดูแลไง
ใช่แล้ววันนี้อยากได้ อะไรหรืออยากไปไหนหรือเปล่าล่ะหรืออยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ได้อยู่คะคือว่าหนู ดูฝันมานานแล้วหนูอยาก ไปเล่นน้ำที่สวนน้ำอ่ะได้เหรอคะ
อืมเอาจริงเหรอ
ค่ะได้ไหมคะ
<chuckles> ป้าไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เลยแฮะ เอางี้เด็กน้อยไปกับเฟรมก่อนนะเดี๋ยวป้าเฝ้าบ้านให้ละกันแล้วก็จะได้ทำข้าวเย็นรอเอาไหม
อ่า แม่ไม่ไปจริงๆหรอ
อืม แม่ เออจะพูดว่าว่ายน้ำไม่ค่อยเหมาะกับแม่เท่าไหร่นะยังไงแม่ก็ฝากน้องด้วยละกันนะเฟรม
ฮ่า ก็ได้ ค่ะแม่งั้นเราไปกันเลยได้ไหม
พี่สาวมีชุดว่ายน้ำยังอ่ะ
นั่นสิไปซื้อที่สวนน้ำแล้วกัน
งั้นไปกันเถอะ เดี๋ยวเย็นที่ค่อยมากินกุ้งเผากันนะ
ได้
เลยเดี๋ยวป้าทำไว้ให้เยอะๆเลย
พี่ว่ากุ้งเผานี่ไม่น่าจะได้กินแล้วมั้งเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วพี่หนูอยากไปเร็ว
<laughs> ก็ดีนะ
ค่ะ
กลับมาดีๆล่ะ
ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวจะกลับมาลองกินอาหารเลยนะอย่าไปทำอะไรผิด้ลายนะคุณแม่ค่ะ
ได ค่ะแล้วก็ฝากดูแลน้องด้วยนะเฟรมนะ
ไปเร็วไปกันเร็วไปเร็วไปเร็วยี่ยี่
ได้เลย
<laughs>
ยี่
โอ้โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วลงไปนู่นแล้ว
ไอ ถึงแล้ว ถึงแล้วดีใจอ่ะ
เย่ ถึงสักท
พี่
ี
เฮ้ยพี่สาวชุดสวยเราชอบ ฮิฮิเดี๋ยวสีชมพูเลยน่ารักน่ารักฮิฮิ
เออ เลยดูใส่เป็นมีสปริงเลยล่ะลูก
จีจะจริงอะไรเราเห็นเจ้ากันนอนนะมันจะใส่จีจะจริงสักหน่อยนึงนะ
โอเค
นั่นนะ
โอเค
ใจไว้น้ำ
อะไรคือ
ช่วยเลยโอ้โห
ทำไมน้ำเหมือนของผู้ใหญ่เลยลูก
เฮ้ย พี่หนูอยากว่ายน้ำตรงนี้อ่ะ ลงไปเลยนะ
น้ำตื้น
ไอ้
น้ำตื้นมาก
โอ้โห หายใจไม่ออก
แช่ออนเซ็น
เอ้ยหายใจไม่ออก
แล้วหนูจะนั่งทำไมล่ะลูก
เอ้ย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 ก็ไม่เอาแล้วที่นี่น่ากลัวเอาไปที่ไหนดีเนาะ
ตรงน้ำตื้นมีไม่เล่นไปเล่นน้ำลึกแล้วก็ไปนั่งนั่งสมาธิใต้น้ำอีกอะไรกันไม่รู้น้องคนนี้
อันนี้คืออะไรว่ายสวนเหรอพี่
อ๋อสไลเดอร์ลูก
อ๋อเฮ้ยอยากเล่นเลยอยู่อ่ะ อ๋อ เฮ้ย
อ่าถ้าจะเล่นก็ต้องขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะห้องน้ำเหรอคะ
อืม ไหน
โอ้ห้องน้ำห้องน้ำโบราณโบราณมากเลย
ใช่ ห้องน้
เอาพี่โตแล้วหนูยังเด็กอยู่พี่หนูยังเด็กมาก คือทางบนไง
ำไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเดินไปไวแท้
หนูอยากเล่นไลเดอร์อ่ะ
น้อง
หนูจะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ขึ้น
โอ้โหพี่เจ็บตูดโอ้โห
อันหนูเดินบัดลงบันไดไม่เป็นชอบโดดลงมาแล้วเนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนเหรอลูก
โอ้ยเจ็บตูดไม่เล่นอันนี้แหละโอ้โหไม่เล่นแล้ว
เอ้า
โอ้
นอยแล้วไม่เล่นแล้วด้วยโอ้
ย เจ็บตูดอะเปลี่ยนอันดีกว่าอันนี้อะไร
ขึ้นไปแล้วลงมาได้ก็เจ็บตูดไปหนึ่ง
อันนี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยน่าจะขึ้นมาเลาะน่าจะลงมาจากข้างบนนะอันนี้เนี่ย
นั่นเหรอพี่โอ้ยเฮ้ยอยากขึ้นไปเล่นน่ะขึ้นทางไหนอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ทางนี้ทางนี้
บันได โอ้โหบันไดขึ้นยากอีกแล้ว โอ้โห
ระวังแล้ว
โอ้ยเฮ้ยหนูกลัวนะเนี่ยเฮ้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 ย
เดินระวังเราเดี๋ยวพี่ดูหลังให้อยู่เนี่ย
ได้พี่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเลยโอ้ยเมื่อกี้เจ็บตูดเลยกระแทกหลังแอกเลยโอ้โหคราวนี้ถ้าลวงไปหนูว่าหนูจะคงตุยเย่แน่ๆเลยพี่
ไม่ไม่ไม่ตุยมันมีน้ำรองรับอยู่
โอ้ยเฮ้ย
แล้วพี่เดินไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ตก
พี่ไม่นะพี่ไม่นะ
โอ้ยเจ็บ โอ้พี่เจ็บ
พี่อย่าเพิ่งจับพี่ดูเขียวมากเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้เจ็บเลยเนี่ย โอ้
โอ้โหทำไมมันสูง
ทางขึ้นก็ลำบากแพ้เนี่ยพี่ตกเลยเนี่ย
สูงอย่างเงี้ยถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วโอ้ยฮ่าฮ่าอาสีอะไรเด่น น้ำเงินแล้วหนูขึ้นมาอันน้ำเงิน
ได้ได้แล้วพี่จะ
อ๋อนี่ไง
ขึ้นไป
เอาสีอะไรดี
พยายามหาหนูให้เจอ
น้ำเงินแดงหรือว่าเหลืองหนูเอาสีแดงดีกว่าตรงกลางแดงแรงฤทธิ์
พี่ไปเล่นแล้วแหละพี่ขึ้นแล้วตกพี่ไปเล่นแล้วโอ้
งั้นพี่รอหนูข้างล่างเดี๋ยวหนูลงไปหานะ
นะ พี่จะรอดู พี่จะรอดูหนู
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงมาจากสีอะไรบอกพี่ด้วย
สีแดงสีแดงพี่
โอเคโอเค
ครับ
รอเลยรอเลย
ฮ่า
โอ้ โอ้น้ำกระเด็นใส่หน้าพี่เต็มๆเลยลูก
โอ้ ยสนุกจังเลยพี่
สบายตัวไหมเนี่ย
สบายตื่นเต้นนะเมื่อกี้ฉี่ออกไปนิดนึงแหละ
โอ้ พี่ว่าแล้วทำไมกลิ่นมันตุตุน้ำกระเด็นเข้าตาพี่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้เจ็บเลยเนี่ย
ไอ้อยากอยู่เพอชีใส่ลงไปในน้ำนิดนึงด้วยพี่อันไหนอีกดีนั่นน่ะ
เวเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเนี่ยอันน่ะน่าเล่นน่ะ
เนี่ย
ขึ้นทางไหนก็ไม่รู้พี่
อืม
ขึ้นไหนดี
อันไหนน่าเล่นเนี่ยพี่หลงตามหนูแล้วเนี่ยหนูอยู่นะ
โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยหนูกำลังขึ้นมาเร็ว พี่หนูอยู่แน่ หนูอยู่แน่ เออขึ้นมาเร็วโอ้ย
โอ้ พี่สูงไปจนมองไม่เห็นเหรอเนี่ยหรือว่าพี่ไม่เห็นหนูเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ หนึ่งสอง
หนูลงไปเลยลูก
หนึ่งสองสามเฮ้ยจำฮิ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 สนุก เฮ้ย สนุกจังเลยนั่งรอพี่กันให้พี่มาเล่นอันนี้ด้วยเฮ้ยสนุกจังเลยเฮ้ยสนุกมากเลยพี่กลับบ้านกันเถอะ
โอ้ไปไปไป
ขอบคุณนะคะอยากกินกุ้งเผาเดียวอ่ะ
บ้าน
เฮ้ย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่จะบอกมาให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เฮ้ย
พี่ อะไรเหรอ
นั่นมันพี่ชายสุดหล่อพี่ชายสุดหล่อข้างบ้านนี่นะ
หืม หืม
เฮ้ย
ฮะ เอ๊ะพี่ชายสุดหล่อใครเหรอจ๊ะ
ก็พี่คนนั้นนะคะเขาเพิ่งย้ายมาใหม่มาอยู่ข้างบ้านเขาเพิ่งมาแนะนำตัวพี่เขาหล่อเหมือนดาราเกาหลีเลยพี่สาว
อ่าไหนอะไหนอะพี่ไม่เห็นเลยอะ
นั่นไงเสื้อขาวนะเสื้อขาวอะ
หา
เป็นไรไปปะคะพี่
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไรพี่ว่าพี่เออไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
พี่ เอาเป็นไรเนี่ยปวดฉี่ขนาดนั้นเลยไงแล้วทำไมไม่เข้าตั้งแต่ก่อนจะออกมาแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรไปหาพี่ชายสุดหล่อดีกาลาลาลา พี่หวัดดีค่ะพี่ชายสุดหล่อพี่ชายสุดหล่อหวัดดีค่ะ
อ้าวนั่นน่ะน้องข้างบ้านนี่นา
สวัสดีนะคะพี่ชายสุดหล่อ
สวัสดีจ้า
แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
พี่มาคุยงานนิดหน่อยนะจ๊ะแล้วเราล่ะมาทำอะไรที่นี่
เอ้ย แป๊บนึงทำเสียงสอง คือว่า ไม่ได้ คือว่า ใช่แหละ คือว่าหนูมาเที่ยวสวนน้ำกับพี่สาวข้างบ้านนะคะพี่เอาว่าแบบว่าพี่ไปเข้าห้องน้ำวิ่งไปเมื่อกี้เลยอะค่ะ
งั้นพี่อยู่เป็นเพื่อนก่อนไหม
แล้วชื่อดีเหรอคะพี่ชาย
ดีสิไม่เป็นอะไรหรอก
ดีใจเอาแบบนั้นก็ได้ค่ะหนูไม่เกรงใจแล้วนะพี่ได้อยู่กับพี่ชายสุดหล่อหนูอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนไม่เบื่อหรอก ฮิฮิ
แล้วเล่นน้ำสนุกไหม
นกค่ะแล้วพี่ชายทำธุระเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
งั้นกลับพร้อมกันเลยไหมอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ก็ได้จ้า
อี พี่ชายกลับพร้อมกันด้วยโอ้ยดีใจ
เออพี่มาแล้วจ้า
อะไรเหรอคะพี่สาว
อ่ะเอ๊ะเอะทำไมไม่ไปอีกแล้วเนี่ย
หนูเหรอก็หนูรอพี่ไปฉี่ไงจะไล่ดูกลับก่อนไหม
อ๋อเปล่าจ้าไม่มีอะไร
เฮ้ยไปพี่มานี่
อ่ะโอเค ไงดีวะเนี่ย ใช่ปะ
สวัสดีครับผมโองี้นะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
อ่ะโอเคค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เอาพี่ยังไงเอา
อ่ะกลับกันได้ละ ไม่กลับบ้านเหรอนี่ก็เย็นแล้วนะ
พี่รีบไปไหนจ้ารอด้วยดิพี่ชายไปด้วยกันเถอะค่ะพี่ไปไปไปเร็ว
โอเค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 
เดินเร็วๆสิทำไมช้าจังเนี่ย
พี่จะรีบไปไหนเร็วๆพี่ชายกลับกันเถอะเร็วไปเร็ว
อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้หนู
โอ้โหเป็นไรวะเนี่ยพี่เป็นไรโอ้โหเฮ้ยจะถึงบ้านแล้วค่ะพี่ชายเหนื่อยไหมเดินมาไกลเลยนะเนี่ยไปกันเถอะวันนี้พี่สาวหนูเป็นไรก็ไม่รู้ดูดิอะไรก็ไม่รู้เดินเงียบมาตลอดทางไม่พูดสักคำเดินนำก้มหน้าก้มตาเฮ้ย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เฮ้ยงงมากเลยอ่ะ เอาเข้าบ้านไปเร็วโอ้โหไม่รอด้วยอ่ะ
เอา
งงแล้วเนี่ยปกติพี่สาวพูดเก่งมากพูดไม่หยุดเลยวันนี้แปลกๆไม่ค่อยพูดเลยแล้วก็เข้าบ้านไปซะแหละ เฮ้ยงั้นก็แยกย้ายกันนะคะพี่ชาย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคครับ
ยืนมองหน้าแบบโอ้โหไปแล้วข้างหลังยังหล่อเลยโอ้โหโคตรเทพ หล่อ เข้าบ้านมั่งต้องไปถามแหละถามแล้วว่าเป็นยังไงเนี่ยพี่เป็นไรเนี่ยอะ อยู่ไหน เฮ้ย พี่สาว ทำไมทำท่าแปลกๆตอนอยู่กับพี่ชายสุดหล่อ หรือว่า นี่ยังไงนะเนี่ย
อืม
นั่นไม่ตอบด้วยโอ้โหเอาไงวะเนี่ย
เออ
นั่นไม่พูดด้วยกันหนูขึ้นไปรอบนห้องแล้วเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
จะตอบไงดีวะตอบไม่ถูกเลยอ่ะโอ้เขาหล่อมากเลยแก
เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดยังไงนะยังไงนะ
อุ้ยอย่าเสียงดังใจเย็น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 
เฮ้ยเสียงพี่สาวดังขึ้นมาถึงบนห้องแสดงว่าต้องมีอะไร
โอ้ย
แต่ปกติ
อาลิว
เขาพูดเก่งมาก
ทำไมเขาหล่อแบบนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมโดนไฟมันก็ ความหล่อมันทะลุจอ
ชัวร์เลยน่าจะเพราะว่าหล่อเกินไปแน่ๆเลยไม่กล้าพูดอะไร เฮ้ยพี่สาวเป็นคนแบบนี้นี่เองเจอคนหล่อไม่ได้ ก็แค่ชาอึนอูกับจินยองผสมกันกลายเป็นพี่ชายของหนูอันนี้ <laughs> ได้รับ เฮ้ยวันนี้พี่แปลกๆจริงๆนะเนี่ย
เป็นไงบ้างล่ะวันนี้สนุกเปล่า
เอ้ยสนุกค่ะสนุกมากๆเลยค่ะคุณป้า
อืมดีแล้วล่ะ
แต่ว่าอยากให้ป้าไปด้วยยังรู้อยู่
ป้าแก่แล้วอ่ะไม่ชอบไปเล่นลื่นๆจากที่สูงๆอะไรพวกนั้นหรอกน่ากลัวจะตาย
เออแม่พี่เขาเคยมีปมในใจนะ
เฟรมหยุดเลยนะ อย่าเล่านะ
อะไรอยู่
เดี๋ยวนะ
อะ
อะไรอะคะคุณป้าบอกหน่อยนะนะนะคุณป้าบอกนะ
อืม
นะ
ไม่ได้หรอกแล้วก็เฟรมห้ามบอกเลยค่ะนะ
โอ้โหพี่จะไม่บอกเลยแม่พี่อ่ะ เคยก้นกระแทกพื้นใต้น้ำนะ ไม่เคยบอกจริง
ฮะ ก้นกระแทกคืออะไรอะ
เฟรม
กระแทกพื้นใต้น้ำมันจะกระแทกยังไง
ๆไม่ ก็แบบลื่นสไลเดอร์อะลงมาแล้วพอถึงน้ำ ก้นลงไปกระแทกที่พื้นใต้น้ำไงล่ะ
คุณป้า
โอ๊ยตายตายตายแล้วทำไมเนี่ยฉันอาจจะตายอยู่แล้วนะยายเฟรม
เอ้า ก็แม่ไม่ไปสุนัขกับน้องเองนี่
เกี่ยวอะไรไม่ลง
น้องสุด ไหนหนูก็ต้องเล่าสิ
เอาไม่เกี่ยวอะไรด้วยแล้ววะโท
แล้วคุณป้าเจ็บไหมคะ
เนี่ยตอนนั้นน่ะเหรอเจ็บสิ กระดูกเกือบหักเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ หายหรือยังคะ
อ๋อแต่ตอนนี้ป้าไม่เป็นไรแล้วล่ะหายแล้วนะป้าไม่เจ็บแล้ว
เฮ้ย
โนไม่ใช่ว่ายังเจ็บอยู่เหรอไม่ใช่เมื่อเป็นเด็กตอนนั้นเหรอ
มันนานแล้วไอ้ ลูกคนนี้นี่อื้อหือ
เอา ก็อยากรู้ก็เล่าสิ
เอาอะไรล่ะเนี่ยบอกให้ไม่เล่าก็ไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยดูดูดูคนเรา
ไงสงสารป้าเลยดูดิ
เอ้า บุยบุย
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้
ถึงว่า ก้นมีอะไรปูดๆด้วย
โอ๊ย
เฮ้ยก้นเป็นปุ่มๆ
โอ้โหไม่เล่าให้เขาฟังคนเรา
อะไร
เอ้ย
ใครเล่าไม่บีมั่ว
ใครมาอีกแล้วเนี่ย
เอ้าก็เรานั่นแหละแกเอ้า
เอ้าพี่ชายสุดหล่อ
เออคือพี่จะมาถามว่าเย็นนี้กินอะไรกันเหรอ
คุณป้าน่าจะทำอะไรไว้ให้แล้วนะคะ
นะ
อ๋อพี่ชายมาทานด้วยกันไหมคะ
จะดีเหรอ
เฮ้ยดีดีค่ะตาพี่นะนะพี่ชายนะถ้าพี่ชายมาทานด้วยวันนี้อาหารจะอร่อยขึ้น10 เท่าเลยอ่ะ
โอ้โห10 เท่าเลยเหรอน่ะ
ค่ะ
แล้วคนอื่นๆเขาจะโอเคไหมล่ะ
ไม่รู้จะถามก่อน ป้า ป้าจ๋า
เอ๊ะ เอ้ามาทานข้าวเย็นด้วยกันสิจ๊ะฉันมาจากข้างบ้านของเด็กน้อยเหมือนกันน่ะยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อสวัสดีครับผมเพิ่งย้ายมาใหม่นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อืมมามามา ได้เด็กหนุ่มหล่อมากินด้วยแบบนี้ต้องไปทำอาหารเพิ่มแล้วเฟรมไปไปไปช่วยแม่ทำอาหารไหม
เออเออเออแม่เออเออ เออ เออเออ
เอาเร็วสิ อะไรเดี๋ยว
เออ
เออเออเอออะไรอะไรเขินหรืออะไรยังไงอะไร
เออเออ เออเออ ไม่หนูจะบอกว่าวันนี้หนูไม่หิวอ่ะก็กินไม่ก่อยเลยไปดีกว่าไปแล้ว
ฮะ
พี่สาว
ไปแล้วนะ
เอา
ไปไปแล้วนะ
พี่สาวเป็นไรไปเยะแต่ตอนกลับมาจากสวนน้ำและหรือว่าเขินพี่ชายนั่นเนี่ยโอ้โอ้ เฮ้ย
คงต้องปล่อยนางไปก่อนแหละนะนะ แต่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้
ป้า ทำ
ป้าไปทำอาหารก่อนแล้วกันนะ
ไม่ ต้องทำแล้วพี่สาวไม่กินแล้วพอ3 คนพอดีเลยเรากินกันเถอะค่ะพี่ชายกินกันเถอะ
อ่ะเออเออ
ครับ
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
เป็นไรก็ไม่รู้เขินแน่แล้วดูดิหล่อขนาดนี้เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ ป้าเราต้องทำเสียงสอง พี่ชายขายอร่อยไหมคะน้ำ เสียงสอง
อร่อยสิ
เสียงสองแล้วเฮ้ย เขิน
ทำไงดีล่ะเนี่ยทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยอุ้ยขนลุกไปทั้งตัวเลยอีโอ๊ยตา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 ย ที่จริงวันนี้ไปสวนน้ำมาเหนื่อยมากหิวจะตายแล้วเนี่ยเลยทำไงได้ล่ะ อดข้าววันหนึ่งแล้วกันไม่เป็นไรอดข้าววันหนึ่งสงสัยต้องกลับบ้านแล้วนอนไวๆหน่อยแล้วจะได้ไม่ต้องมาปวดท้องหิวแบบนี้
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆ สามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ